ก็ไปกูไปตัวเลยแหละไปเอาเลยนี่แหละกันนี่ไปเอา สวัสดีครับผู้ชมช่องขาซ่า บอดอ อยู่บันมีแม่เอ๋เออยังมีครบบันแม่ไม่ตีแม่
โอ้ไม่ดีพี่ไอ้น่ะ
บ่คนละคันผมไม่ไอ้โรเบิร์ตขายแล้ว
เนี่ย
<coughs> มาดูศักพัฒนา เค เอ็ม ห้าสามครับ เขียวข้าวกอขอสิบห้าครับ เกี่ยวแต่งสิ่งแต่งสวยครับแต่งแรง เขาอยู่น้ำขางบักหลายเลยแกไปเก็บเป็น วานอะไรแต่งเต็มคนขับไม่ถอดออกหมดครับ แต่เจออะไรเงี้ย เอโอแปดปีสองร้อยหกสิบ ข้างหน้าก็ไม่เห็นปั๊มไป
อันไหน
ข้างหน้าแปด
บอก
พยาดูเจ้าแทน
เยี่ยวันค่ะ ครับการ การประคันที่เก่าไปเนาะ
ข้างนอกความ
เออ อันถ้าหมอเกี่ยวลูกกระดาษหมอไหลได้บ่ได้พิดหน้าพิดหลังหลายก็ไอ้เบี้ยเด้
แอร์เสียบกินเลยดินี่
ฮะ
แอร์เสียบกินเลยวะ
เออพิดแต่มันสิสอบรถแจ้งรถบ่เปลี่ยนปานใดอ่ะ จะว่าวะ ก็มือแรกหมอก็เฮ็ดให้เขาผู้หมอที่ว่า ถ้าถามว่า ตั้งอยู่วันนั้นแต่มันสิเกี่ยวได้อยู่บ่นะ ได้ได้เอาเอาไปมาเอาไปก็เกี่ยวได้เนาะไปเขามาตั้งให้ หมอเลี้ยวเสียหมองานหมอเลี้ยวดีเลยเบี้ยได้บ่ได้โยไอ้แดงก็พิดหน้าพิดหลังเกี่ยวกับหยังเลย หมอสวยเบาๆเบาๆเอาเร็วอยู่เลย ย่ำว่าย่ำเกี่ยวไปเห็นเกี่ยวว่านนี่เกี่ยวดีอยู่ เฮ็ดแต่ แต่งรถบ่เป็นคือว่า
ขอแต่ว่าเกี่ยวดีป่ะ
เออ
อันเกี่ยวเขามาเห็ดใบจะใส่มันเสียมาหน่อยมันบอก
โอ้ยมันเคยอยู่ได้หน่อยเนาะเข้ารถมาแต่ละคันซุ่มเกี่ยวมันก็พอเบิ่งอยู่ เพิ่นว่าสิบักยำไปเลยเที่ยวซะเนี่ยก็มองเหลียอีหลีจังยำมอง มันทับกันอีหลีเห็นบ่ เห็นเขาบอกโยมาเกี่ยวขาบอกโยเรื่องเรื่องหน้าอันผู้นั้นไปผู้นั้นบ่แม่งสิขางมันเตี้ยเดี๋ยวเป็นว่ามันจงไว้บ่เด้อ หมอมีจังหวะฟันเร็วอยู่เห็นบ่ เกี่ยวของเรื่องว่าพิแต่บัดยามซ่อมเนี่ย
เขาไรดีอยู่นี่
ไหลดีอะ เกี่ยวขอบหัว
โอ้ยมันบ่มีฝนตกนี่
แต่เป็นตาตากเฮ็ดกับปลูกอยู่
ตายให้ก็ปลูกได้หลายดิ แช่ ตาให้เขาปลูกกูว่าได้ขายดีกว่านั่นอีก
ได้ดีละ แล้วแต่หม่องเก็บก็มีอยู่พี่แต่ มันแค่เป็นตาตากดอกสมุนมันหลายเกี่ยวมือเดียวกันหยัง <laughs> จังอยู่หั่นมื้อเช้านี่ตากคนก็บ่มีข้อยเลยเคลียร์กับผู้เฒ่า กับอีนิดอยู่บักนี้ก็ไข้
เอาอย่างนี้ท่านไหนครับดูดิ
บ่
มันออกหลายไปอยู่บ้านหันเลย
ฮะ อยู่บ้านว่าท่านเนี่ยบันบันหันนี่มันสิเริ่ม บันหันรถลงมาขายตัวเลยไหม อยู่นั่นก็ออกเบิดสุดตัวเลยไหม
รถบัน รถบันโนนแดงไหมออกมาไหม
มาอยู่บ่
อืม เจ้ามาเจ้าสร้างเขาบอกว่าไหนจอดอยู่บัดที่เงียนอยู่
บ่เด้ ฮะ
เห็นจอดอยู่บัดที่เงียนอยู่ฮีโน่สีไงเต็กสีเขียวน่ะ
หัวแม่นอยู่รถบ้านโนนแดงเขาลงมาที่เหียนเด้เขาบ่ได้ขึ้นมาพี่เด้บ่ได้ขึ้นมาฮอดบ้านหันเด้ บ้าน